หมอหลวง ดูสิว่านางชั้นต่ำนี่กำลังแกล้งตายหรือไม่
พะยะค่ะ เรียนฮองเฮา เป็น เป็นชีพจรมงคล
อะไรนะ
เจ้านายน้อยท่านนี้ได้ตั้งครรภ์มังกรได้เดือนกว่าแล้ว
นี่คือของที่ฝ่าบาทประทานให้ข้า เจ้าบังอาจนัก
บ่าวไม่กล้า ฮองเฮาโปรดทรงวินิจฉัยด้วย
อะไรนะ นี่เจ้าหาว่าข้าใส่ร้ายเจ้าเหรอ
บ่าวไม่กล้า แต่ว่าคนในวังมากมายเป็นพยานได้ ว่าบ่าวไม่ได้เข้าใกล้ถ้วยชาที่ฮ่องเต้ทรงประทานเลย
มีคนมากมายเป็นพยานเหรอ พวกเจ้ามีใครเห็นบ้าง แล้วเป็นพยานให้นางได้บ้าง ออกมาข้างหน้า เงยหน้าขึ้นให้ข้าดูหน่อย ใครก็ได้ตบปากสามสิบที ข้าจะดูหน่อยว่าใบหน้านี้ถูกตบจนกลายเป็นหัวหมูแล้วจะยังล่อลวงฮ่องเต้ยังไงอีก หมอหลวง ดูสิว่านางชั้นต่ำนี่กำลังแกล้งตายหรือไม่
พะยะค่ะ เรียนฮองเฮา เป็น เป็นชีพจรมงคล
อะไรนะ
เจ้านายน้อยท่านนี้ได้ตั้งครรภ์มังกรได้เดือนกว่าแล้ว
พี่ชาย
มาแล้วขอรับ นายท่าน เอ่อเอ่อ
เออเตรียมรถมาให้ข้าสักคันข้าจะกลับเมืองอันตู
เอ่อ นายท่าน แต่ท่านร่างกายบาดเจ็บเมืองอันตูนี่เส้นทางยาวไกลท่านพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปดีหรือไม่เร่งเดินทางร่างกายจะไม่ไหว
มีภรรยาที่ยังไม่แต่งของข้าอยู่ กลับไปครั้งนี้ข้าจะไปสู่ขอนาง
อ๋ออ๋ออ๋อได้เลยจะไปเตรียมการเดี๋ยวนี้
ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ข้าก็ต้องไปให้ได้ <laughs>
ใครกัน
อืม อืม จะไม่ต้องกลัว ข้าเป็นบุตรชายคนโตตระกูลเซี่ย ไม่ใช่คนชั่ว
ท่านมาที่บ้านข้าทำไม
ข้าเพิ่งกลับมาที่เมืองอันตูได้ยินว่าดวงจันทร์ในจวนสกุลเจียงงามยิ่งนักก็เลยมาดูนะ
นี่นี่
เอ๊ะ นี่
นี่
เจ้าตีข้าทำไมอะ ฮะ
นี่ ท่านเป็นคนชั่วร้ายยังอาย
เอ๊ะ นี่เดี๋ยวอย่าหนีสิ
ปล่อยข้านะ
เฮ้ยจะไม่ต้องกลัวข้าแค่มาชมจันทร์ เจ้าเป็นสตรีดึกดื่นป่านนี้ไม่นอน มาทำอะไรที่นี่มาชมจันทร์เหรอ
ข้ามาที่นี่เพราะถูกลงโทษ
เพราะเหตุใดอะ
อาจารย์ชมว่าเรียงความของข้าเขียนดีข้าดีใจจึงบอกเรื่องนี้กับท่านพ่อ
นี่ก็เป็นเรื่องดีนี่นาเหตุใดถึงถูกลงโทษ
ท่านพ่อบอกว่า ดวงจันทร์เต็มดวงก็มีวันแหว่ง การทำได้ดีเป็นสิ่งที่ควร การดีใจไม่ใช่สิ่งที่ควร
ดีก็คือดี ดีใจก็คือดีใจเจ้าอย่าไปฟังเขาเลย
ห้ามพูดหยาบคายต่อท่านพ่อนะ
ผิดไปแล้วก็คือผิดไปแล้วเขาไม่สมควรวิจารณ์เจ้า
ท่านนี่ช่างเป็นคนหยาบซะจริง
เฮ้ย นี่เรียกว่า แม่ทัพใหญ่ที่ไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กน้อย
กลางค่ำกลางคืนมาแอบปีนกำแพงบ้านคนอื่นนี่เป็นการกระทำที่แม่ทัพทำอย่างนั้นเหรอ
เจ้าอย่าดูถูกข้านะข้าคือโหที่ได้รับแต่งตั้งจากฮ่องเต้เป็นแม่ทัพที่อายุน้อยที่สุด เออเออนิ่งเลยเออเออเออ ข้าข้ามีนามว่าเซี่ยทิงหาน เจ้ามีนามว่าอะไร
ข้า ข้าเป็นบุตรภรรยาเอกของตระกูลเจียง เจียงหมิงเย่
อ๋อ <laughs> พวกเขา ว่าไว้ไม่ผิดเลย
ฮะ ท่านว่าอะไรนะ
ดวงจันทร์ในสกุลเจียงเป็นทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในอันตูจริงๆด้วย
หม่อมฉันคารวะฝ่าบาท
อืมในคืนที่งดงามเช่นนี้ เหตุใดน้องนางถึงได้เศร้าสร้อยอย่างนี้ล่ะ คนงามหลั่งน้ำตา ข้าเองก็ปวดใจ
ฝ่าบาท หม่อมฉัน หม่อมฉันแค่คิดถึงครอบครัวเพคะ
อืม อืม แค่คิดถึงครอบครัวเท่านั้นเหรอ
ฝ่าบาท หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ได้มีใจคิดเป็นอื่น
แบบนี้ละดีแล้ว อืม เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
หม่อมฉัน หม่อมฉันยังอุ้มท้องอยู่นะเพคะ
อืม ไม่เป็นไร ข้าถามหมอหลวงแล้ว แค่ข้าทำเบาๆก็จะไม่เป็นอันตรายต่อโอรสมังกร
แต่ว่านี่ มันข้างนอกนะเพคะ
อืม ดวงจันทร์ในสกุลเจียงเป็นทิวทัศน์ ที่สวยที่สุดในอันตู